สาวลาวนะครับพาเพื่อนๆซวยนะครับผม งานนี้นะครับแรงงานต่างด้าวหลายๆประเทศนะครับแทบสะดุ้งกันเลยทีเดียวนะครับผม เพราะว่าตอนนี้นะครับ ตม. ฝั่งไทยนะครับเอาจริงมากๆครับผมนะ ใครที่ทำงานผิดกฎหมายนะครับผม ใครที่นะครับทำอาชีพสงวนของคนไทยนะครับแทบหนาวนะครับ เพราะว่า ตม. ฝั่งไทยนะครับทำงานกันอย่างเมามันนะครับ ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับผม งานนี้โอ้โหนะครับ สาวลาวพานะครับแรงงานหรือว่าเพื่อนๆซวยนะครับผมเนาะ เพราะว่านะครับทำงานที่ไทยไม่พอนะครับ ทำอาชีพสงวนอีกต่างหากนะครับ มาแย่งอาชีพคนไทย งานนี้นะครับ แรงงานหรือว่าคนหลายๆประเทศเนาะที่เข้ามาไทยนะครับทำงานผิดกฎหมาย โอ้โหนะครับ นั่งไม่ติดกันแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่า ตม. ไทยลุยจับอย่างเดียวครับผม ใครทำงานผิดกฎหมายนะครับ ปรับ 50,000 บาทนะครับ ขั้นต่ำนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่ามีหนาวกันเลยทีเดียวครับผม นี่แหละปากพานะครับเพื่อนๆซวยนะครับผม ล่าสุด ตม. ไทยเอาจริงแล้วนะครับผม งานนี้เกมกันทุกรายนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสบายดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับรับชมนะครับผม คลิปวิดีโอนะครับผม คือตอนนี้นะครับผมนะ สาวลาวนะครับที่ปากเก่งเนาะ ด่าคนไทยสดๆนะครับนะ คือหลายๆอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าปากสาวลาวคนนี้นะครับพาตัวเองซวย จนล่าสุดนะครับก็นะครับโดนจับนะครับ แล้วก็โดนปรับเงินนะครับ อย่างต่ำมีแหละครับผมประมาณ 50,000 บาทนะครับ โอ้โห หนักครับผมพี่น้อง แล้วก็ไม่ได้เข้ามาประเทศไทยหลายปีพี่น้องครับ น่าจะแบบโดนหลายปีสมควรนะครับ เพราะว่านะครับทำผิดนะครับอาชีพสงวนเนาะ เพราะว่านะครับส่วนมากนะที่เห็นนะครับแรงงานลาวดีๆก็มีนะครับ แรงงานต่างชาติหรือว่าแรงงานในหลายประเทศนะครับที่ตั้งใจทำงานก็มีเยอะนะครับ แต่ส่วนนั้นก็ทำงานไปนะครับเนาะ แต่สำหรับแรงงานที่มาปีนเกลียวนะครับ มาทำอาชีพสงวนของคนไทยนะครับ ถ้าคนไหนอยู่เป็นก็อาจจะรอดนะครับ แต่สาวลาวคนนี้นะครับ บอกเลยนะครับผมว่าทำเพื่อนๆซวยนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้ ตม. นะครับทางฝั่งไทยนะครับพี่น้อง โอ้โห จับกันสนั่นนะครับ ล่าสุดนี้บอกเลยว่านะครับ คนลาวมีสะดุ้ง หรือว่าคนชาติอื่นนะครับที่ทำผิดกฎหมายก็มีสะดุ้งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับบอกเลยนะว่าโดนจับจริงครับผมพี่น้องนะครับ ตม.ไทยลงพื้นที่เองนะครับ ใครที่นะครับแย่งอาชีพคนไทยจับนะครับ ปรับ 50,000 นะครับ ขั้นต่ำ 50,000 บาทครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ บอกเลยว่าหาเงิน 50,000 บาทนี่ผมหาเป็นปีก็ไม่ได้นะครับ 50,000 บาทนะ คือแบบบอกเลยนะครับผมว่าใครคิดอยากจะจบแบบนี้เนาะก็ทำไปนะครับ ใครที่ไม่คิดอยากจะจบเห่แบบนี้ก็ไปหาทำอาชีพที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับพี่น้อง ไปหาทำที่เป็นแรงงานดีกว่านะครับ ไปรับจ้างคนไทยดีกว่านะครับ เพราะว่าทำแบบนี้มันเสี่ยงนะครับ มันเสียเงินเนาะ สมมติว่าทำไปนะครับโดนจับมา จับปรับเงินก็ไม่คุ้มนะครับไม่ได้เข้าประเทศไทยหลายปีนะครับขาดรายได้ไปอีกนะครับผมงานนี้คิดให้ดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดูครับพี่น้องเอ๋ยนะครับงานนี้แรงงานนะครับหลายๆประเทศสะดุ้งแน่นอนนะครับนะใครที่คิดว่าตัวเองมีสามีเป็นคนไทยนะครับจะมาขายของต่างๆก็มีกฎหมายนะครับนะคุณเป็นต่างด้าวเนาะคุณจะมีสามีไทยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาชมคลิปนี้ด้วยกันครับผม
มีโทษปรับ ตามพรบ คนต่างด้าวพรบคนทำงานนะครับ
ครับ
ส่วนคุณมูทูซานะครับพบว่ามีพาสปอร์ตวีซ่าตามสามีไม่มี work permit นะครับก็จะผิดมาตรา 8 นะครับทำงานนอกเหนือสิทธิ์ก็จะโดนค่าปรับ 5,000 ถึง 50,000 ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเช็คทีหนึ่งแล้วก็ทางนี้เมื่อปรับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องโดนผลักดันออกนอกประเทศนะครับสิทธิ์อื่นๆเนี่ยก็เป็นอำนาจของศาลซึ่งไม่ใช่ของผมนะครับผมขออนุญาตแจ้งสิทธิ์ทั้งสองท่านก่อนว่าขณะตอนนี้ท่านถูกจับกุมนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะพบทนายนะครับแจ้งญาติพี่น้องเจ็บป่วยท่านสามารถ รับการรักษาได้นะครับก็ลำดับถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตควบคุมตัวทั้งสองท่านนะครับไปทำบันทึกจับกุมหน้าที่ว่าการอำเภอกระทุ่มแบนครับรับทราบข้อกล่าวหาทั้งคู่นะครับ
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมฮะ พอแล้วพอแล้วตำรวจ
แล้วก็ตอนนี้ก็เชิญขนของกลางนะครับขนของกลางขึ้นไป เพื่อทำผิดกฎนะครับ ก็ต้องโดนนะครับนี่
เอาไปเลี้ยงเลยไปเลี้ยงเลย เมนูอะไรอ่ะนี่เรียกเมนูอะไรครับ เมนูอะไรเมนูอะไร ยำตัว เราคนอะไรคนพม่าใช่ไหม
เคลียร์นะครับนี่ครับมาเคลียร์ครับนี่
ไม่ได้หรอ
ขอหมดเลยครับ
หมดนะครับเราก็เอาให้หมดนะครับ มันไม่ใช่การกลั่นแกล้งการถือว่าอะไรนะครับต้อง บอกพี่ๆหลายท่านที่บางทีบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า
แจ้ง ที่คลองเตยหรืออะไรคลองเตยครับคลองเตยยังแจ้ง แล้วก็ ไหน ไหนไหนหน้าแค่ไหนนะ เดินมานอนอ่ะ ขายอะไรมาแล้วบ้าง
หนูแค่ขายอันนี้
เห็นเร่ขายทุกวันเลยเหรอ
ก็ขายเรื่อยๆ
ขายอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ หนูก็เก็บ
ที่ร้อยเวรสอบสวนแจ้งข้อหาทำงานโอเคครับ ครับ เพราะว่าที่ค่อนข้างที่สะดวกไม่ให้คนไทยนะครับ ครับ ครับ ในรอประกาศที่ไม่รับเตือนจริงนะครับ แล้วก็ส่ง สน. รอลง อ๋อ โอเคครับ ตรงนี้ทางเท้าทองหล่อครับ ครับ มันก็ไปประสาน สน. ทองหล่อ ไปแจ้งพนักงานสอบสวน ไม่ปรับวินัย ไม่ปรับ พ.บ. ข้อหานะครับ ครับ ข้อหา เดี๋ยวพี่ส่ง ปตว. ที่จะดำเนินการแล้ว เดี๋ยวเอาตัวไปด้วย ขอบคุณมาก โอเค รถกับตัวนะ ผมไม่เอาเข้าเขตไม่ปรับวินัยนะ แจ้งข้อหา
โอ้โห ครับผมพี่น้องเอ๋ย มีหนาวนะครับ มีหนาวทั่วนะครับ กันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานในหลายประเทศนะ ลาว กัมพูชา เมียนมานะครับผม หรือว่าแรงงานชาติอื่นนะครับ ที่มาทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานประเทศใดก็ช่างนะครับผมนะ คือนะครับ บอกเลยนะครับผมว่า ถ้าจะมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนะ ทำแบบเหมือนพี่น้องผมทำเนาะ เกี่ยวกับ คือน้องสาวผมก็ทำงานขายของนะครับ แต่ว่าเป็นลูกน้องนะครับ เป็นลูกน้องของเถ้าแก่นะครับ เป็นคนไทยนั่นเองนะครับ มีบัตรทุกอย่าง ก็รอดไปนะครับผม แต่ใครที่มาปีนเกลียวขายของเองนะครับนะ ทำอาชีพแบบ คือพูดง่ายๆ ก็เป็นนายจ้างของตัวเองนะครับผม ก็โดนนะครับ เพราะว่าอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายนะครับ ให้เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ ที่เปิดร้านกิจการเป็นของตัวเองนะครับ งานนี้นะครับ เจ๊นุชคิดว่าตัวเองจะรอดนะครับ เพราะว่าเป็นสามีเป็นคนไทยนะครับ ก็เหมือนพี่ตำรวจคนนี้นะครับผม เขาพูดไว้เนาะว่าจะมีสามีเป็นคนไทยก็ช่างนะครับ แต่ว่าคุณก็ยังเป็นคนต่างด้าวอยู่ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าจดทะเบียนนะครับ แล้วก็มีนะครับ เสียภาษีนะครับ ให้กับภาครัฐบาลของประเทศไทย ส่วนนั้นอาจจะรอดนะครับ ส่วนนั้นอาจจะรอดเนาะ แต่ว่าถ้าแบบยังเป็นคนลาว ยังเป็นคนกัมพูชา ยังเป็นคนพม่านะครับเนาะ ถือบัตรสปอร์ต หรือว่าถือบัตร MOU นะครับ แต่ว่าทำงานนะครับ ไม่ตรงกับตรงที่บัตรนะครับ บอกว่าคุณทำงาน สมมติว่าทำงานขายนะครับ ขายของ ขายมะม่วงนะครับ แต่ว่าไปเปิดร้าน หรือว่าไปทำงานขายแตงโมนะครับ กับนายจ้างของคนอื่น มันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีนะครับ เพราะว่าคุณอยู่กับนายจ้างนี้ คุณก็ต้องทำงานกับนายจ้างนี้ ถ้าคุณไปทำงานกับนายจ้างอื่น คุณก็ทำผิดกฎหมายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับผมเนาะ ตม. ฝั่งไทยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เก็บเรียบทุกรายนะครับ บอกเลยว่าสาวลาวนะครับ พาเพื่อนเพื่อนซวยพี่น้องนะครับ นี่แหละ ปลาหมอตายเพราะปากจริงๆ ครับผมนะ คือถ้าไม่มาหาเรื่องก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าแบบทำงานเนาะ ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็นะครับอาจจะมีบ้างนะครับผมขายของผิดกฎหมายนะครับผมแต่ว่า คนไทยใจดีเหมือนที่ผมพูดไปแต่ละคลิปนั่นแหละครับว่าคนไทยเขาก็ไม่แบบไม่เอาเรื่องอะไรมากมายหรอกถ้าคุณอยู่เป็นนะครับถ้าคุณแบบว่า ไม่มาออกมาด่าคนอื่นเนาะออกมาด่าคนอื่นแบบโอ้โห เหมารวมคนไทยทั้งหมดนะครับคนไทยขอทานกินอะไรประมาณนี้มันแรงนะครับมันแรงมากๆขนาดแบบเขาด่าหรือว่าเขาคอมเมนต์คุณว่าคุณตาขาวแค่นั้นคุณแบบยังเดือดนะครับคุณด่าเขาแค่ขนาดนี้แล้วเขาจะไม่เดือดได้ไงนะครับคนไทยจะแบบ ไม่เดือดได้ไงนะครับคิดดูนะครับสาวลาวโอ้โหคำว่าลาวตาขาวนะมันไม่แรงเท่าไหร่แล้วครับผมนะคือแบบมันไม่เหมือนดูถูกคำว่าขอทานกินหรอกคำว่าลาวตาขาวมันก็เหมือนเองขี้ขลาดเองขี้ขลาดตาขาวไอเนี่ย มันไม่กล้าสู้คนอะไรประมาณนี้เหมือนเขาบอกว่าผมเนี่ยขี้ขลาดตาขาวจังเลยนะครับไม่กล้าสู้กับคนนี้ขี้ขลาดจังเลยมันก็ไม่แดงเท่าไหร่เห็นไหมครับ เนี่ยครับมันเหมือน คำว่าขี้ขลาดตาขาวมันก็เป็นคนแบบใจอ่อนนะครับไม่แข็งแรงไม่กล้าสู้คนอื่นอะไรประมาณนี้มันเป็นคำแบบก็เหมือนเพื่อนๆพูดกันนะครับแต่คำว่าขอทานกินมันหนักนะ เองนี่ไม่มีปัญญาหากินเองนี่ ไม่รู้จักทำมาหากินแต่ละวันขอทานแดก มันน่าอายไหมเนี่ยครับ มันเจ็บนะครับพี่น้องครับมาขอทานแดกเนาะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะล่าสุดนะคนลาวแทบสะดุ้งนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับหรือว่าในงานในหลายประเทศนะแทบสะดุ้งเพราะว่าตม.ฝั่งไทยนะครับกำชับนะครับเจอที่ไหนจับที่นั่นนะครับปรับผลักดันกลับประเทศนะครับแล้วก็ไม่ให้เข้ามาประเทศไทย บัตรสปอร์ตนะครับถือว่าใช้งานไม่ได้หลายปีนะครับผมนะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปผมนะสำหรับคนลาวที่ดูคลิปนี้นะครับฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับถ้าไม่อยากเกมแบบนี้นะครับอย่ามาเหิมเกริมในเมืองไทยอย่ามาปากดีปากเก่งในเมืองไทยนะแล้วคุณนะครับถ้าคุณปากดีแบบนี้คุณจะเกมแบบนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ